วันนี้เราจะมาทำอาหารที่เมสซี่ชอบทานครับ
CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่าย เติมไว ใส่ใจทุก ID การันตีความปลอดภัย เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติม อย่าลืมนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop
และแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับทีมงาน ว่าทีมงานจะเป็นคนทำและผมจะเป็นคนชิม ซึ่งอาหารที่ลิโอเนลเมสซี่ชอบมีชื่ออาหารว่าอะไรนะ
มิลาเนซ่า นาโปลิตาน่า
ฮะ มิลาเนซ่านาโปลิตาน่านะ ที่ฟังดูจากชื่ออาหารแล้วเนี่ยต้องเป็นชื่ออาหารอีสานแน่นอน
ถูกต้องนั่นก็คือลาบหัว
<laughs> ไม่ใช่ได้ข่าวมาว่าเป็นอาหารทางไหนนะเพื่อนเราบอกนะสเปน
ใช่เป็นอาหารสเปน
เป็นอาหารสเปน
อเมริกันเหรอผสมกับ
ไม่รู้แต่ว่ามันมีคำว่านาโปลิตาโน่อะ
ใช่แต่เป็นอาหารสเปน
คือถ้าเอาตามความรู้สึกแรกเห็นคำว่านาโปลิตาโน่มันไอ อิตาลีมันจะมีเมืองที่ชื่อว่านาโปลีไง
อืมอืมใช่
มันก็จะนึกว่าเป็นอาหารอิตาลี นะฮะแต่เอาจากที่ทีมงานไปแกะสูตรมา
ได้
มันเป็นยังไงบ้างอาหารชนิดนี้มันคือยังไงเอาสรุปให้เข้าใจง่ายๆ
ใช่ มันคือ เนื้อชุบแป้งทอด แล้วก็ โปะด้วยแฮมชีสแล้วก็เอาไปอบ แค่นั้นเลย
เนื้อชุบแป้งทอด
ใช่
โปะด้วยแฮมชีส แล้วก็เอาทั้งก้อนนี้ไปอบ
ไปอบ ใช่
นั่นก็คือ เมเซเลนาสนา
โปลามานาน่า
เริ่มต้นกันที่ วัตถุดิบก่อน
วัตถุดิบ
มีอะไรบ้าง
วันนี้เราใช้ว้า
นี่ใช้อะไรบ้าง
วันนี้เราใช้เป็นเนื้อ top round steak ก็คือเนื้อส่วนสะโพก นี่เขาจะหั่นมาเป็นชิ้นแบบสเต็กแบบนี้
ไม่หนามาก
ไม่หนามาก
เอาแบบว่าประมาณกี่เซนติเมตรตั้งจากที่ดูประมาณ2เซนติเมตร
จริงเหรอ
ใช่ความหนาประมาณ2เซนติเมตร
ใช่แล้วเราก็ ไข่
มีไข่
ไข่เอาไว้ชุบ
ใช่
ทอด มินี่เกล็ดขนมปัง
ไม่ชอบมินี่
ไม่ชอบเหมือนกันครับ <laughs> อันนี้แฮม
แฮมสไลด์
ใช่ แล้วก็ มีมัสซาเรลล่าชีสอันนี้เป็นชีสยืดๆแล้วก็อันนี้เป็น
มอสซาเรลล่าชีส
เขาเรียกว่าอะไรนะ พาเมซานชีส
พาเมซานชีสมอสซาเรลล่าชีสพาเมซานชีสแล้วก็
แล้วก็พาสลีย์
พาสลีย์
ออริกาโนหรือใครมีเครื่องเทศอื่นๆก็ใช้ได้
ออริกาโน่ เครื่องเทศอิตาลี
เครื่องเทศอิตาลีอะไรใช้ได้
เครื่องเทศอิตาลี เริ่มเลยครับผม
<laughs>
ขั้นตอนที่หนึ่ง
เราจะตีไข่เอาไว้สำหรับชุบเนื้อ
ขั้นตอนแรกคือตีไข่เอาไว้สำหรับชุบเนื้อ
ใช่เอาเนื้อไปชุบไข่แล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปัง
เอาง่ายๆเลยคือเราจะขั้นตอนแรกคือเตรียมเนื้อก่อน ขั้นตอนแรกคือเราจะเตรียมเนื้อทอดนะครับผมซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือเอาเนื้อสเต็กเนี่ย นี่เนื้อ สเต็กนะครับผมเอาไปชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะเพื่อให้มันแบบมีความกรอบๆนิดนึงนะความสุกวันนี้ความสุกเราจะเอาระดับความสุกเท่าไหร่ดีครับเชฟ
Medium rare
medium rare นะ medium rare มาดูกันว่ามันจะเป็น medium rare ให้เราหรือเปล่า นี่นะฮะขั้นตอนแรก ตอกไข่
เชฟ
ใส่ลงไป กี่ฟองครับไข่วันนี้
หนึ่งฟองก็น่าจะพอนะ
แล้วเอามาทำไมสองฟอง
มันเป็น prop
อ๋อมันเป็น prop โอเค
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะเราตีไข่แล้วก็ ใส่ไอ้นี่
นะฮะ
เราต้องใส่พาสลีย์สับลงไปด้วย
มันชื่ออะไรนะพาสลีย์เหรอ
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องเทศไทยนี่มันจะคล้ายๆอะไร
ผักชี
ผักชี
สำหรับเขานะเขารู้สึกว่ามันคล้ายผักชี
เนี่ยเรียกแทนตัวเองว่าเขาเดี๋ยวคนดูก็ไม่เชื่อเป็นทีมงานอีก
ครับผมสำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันจะเป็นน่าจะเป็นผักชีครับ ครับพี่ครับ
<laughs> เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม ว่าสรุปเป็นทีมงานหรือเป็นแฟนอันนี้ต้องบอกว่าผมจับทีมงานทำเมียเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวเราจะสับพาสลีย์
สับพาสลีย์ แต่กลิ่นมันหอมนะได้กลิ่นอยู่ตรงนี้ได้กลิ่น
นี่ดมดูได้กลิ่นไหม
หืมมือไม่ได้ล้างเนี่ย
ว่าบอกล้างมาแล้ว
โอเค เพื่อให้ได้แบบกลิ่นอายของอิตาลี
เดี๋ยวเขาก็ดราม่าว่าไม่ใส่ถุงมือทำอาหารนี่
เราทำกินเองครับ
ล้างแล้วจ้า เดี๋ยวใส่ออริกาโน่
อันนี้เพื่อเพิ่มอะไรฮะ
กลิ่น
เพิ่มกลิ่นหอม
ใช่ แล้วก็เกลือ
แล้วเกลือ ไม่น่าเชื่อนะว่าลีโอเนลเมสซี่เนี่ยจะชอบกินนึกว่าจะชอบกินอาหารแบบเขาเรียก clean clean
โอ้
อาหารแบบ เขาเรียกอะไรอะ นึกว่าจะชอบกินอาหารแบบ แบบ ไม่ใช่ทอดอะไม่นึกว่าจะเป็นแบบของทอดอะของมันของทอดอะนะครับผมแต่ก็
อาหารคลีนเหรอ
ก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่า บางทีเนี่ย นักกีฬาหรือว่าคนที่ดูแลหุ่นเนี่ย
อืม
คือ เขาคุมอาหารเขาไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบอาหารที่กินตอนคุมอ่ะ
ใช่
เขาก็จะมีอาหารที่เป็นเมนูโปรดเอาไว้กินแบบ cheat day อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะ ซึ่ง
อันนี้
เราก็เป็น
ใช่
<laughs> ออกกำลังกายมาแบบเดือน2เดือนอะไรอย่างงี้นะอาหารโปรดก็ยังเป็นไก่ทงไก่ทอดเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็ในแบบชีวิตประจำวันก็กินอาหารที่มันแบบ ไม่ได้แบบปรุงเยอะมากอะเนาะ คุมปริมาณก็ว่ากันไป
อันนี้เหมือนจะเป็นเมนูที่แบบแม่เขาทำให้กิน
เหรอตามที่ไอ้เว็บไซต์โกบอกใช่ไหม
ใช่
คือยังไงนะไหนไหนลองเล่าความเป็นมาของ อาหารที่ลิโอเนลเมสซี่ชอบให้ฟังหน่อย
ถ้าจำไม่ผิดอะถ้าอ่านไม่ผิดอะคือมันเป็นเมนูที่แม่เขาทำให้กิน
เป็นคุณแม่
ใช่ แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย โอเค ก็เหมือนกันและอย่างบ้านทีมงานนี่เมนูโปรดคืออะไร
บ้านทีมงานเมนูโปรดไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับส่วนบ้านผมเนี่ยก็คือ ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ใช่ ผัดผักบุ้งเป็นเมนูโปรดนะ
ฝีมือพ่อใช่ไหม
แซ่บ ใช่ ส่วนถ้าเมนูให้เมนูของคุณแม่เนี่ยคือไข่ต้ม
เออแต่แม่ต้มไข่เก่ง
ใช่
แม่ต้มได้ทุกระดับที่ต้องการ
แต่ไม่เคยเป็นไปตามความตั้งใจเลยนะ คือผลลัพธ์เนี่ยออกมาไม่ซ้ำอ่ะเดี๋ยวยำมะตูมบ้าง
อ่าลวกบ้างต้มบ้าง
ลวกบ้างต้มบ้างนะเป็นคนที่ต้มไข่เก่งมากนะครับ เออ โอเคอ่ะขั้นตอนต่อไปคือ
เดี๋ยวเราจะ เอาเนื้อชุบ
นี่นะครับผม
ไข่
โอเค
แล้วก็เอาชุบกับเกล็ดขนมปังนี้
โอเค นี่ เนื้อโห
อุ๊ยจะถ้วยเราเล็กมาก
ชุบ เนี่ยพูดมาตั้งนานนะหมูชุบไข่ชุบแป้งเพิ่งได้ทำนะครับ
พอปะ
หลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มึงคุมอาหารยังไงทำไมถึงทำอันนี้กินก็มันไม่ cheat day ครับผมแค่นั้นแหละ ก็เลยอยากลองทำดู ทั่วๆเลยเอาจกไข่จกไข่ขึ้นมาโปะ จกไข่ใช่จกไข่
ใช่เหรอ อย่างเงี้ยนะ
ใช่จกขึ้นมาโปะ
มันไม่น่าจะติดแล้วมันน่าจะติดแค่นี้ไม่เป็นไร
โอเคอ่ะ นะครับ เกล็ดขนมปังนี่คือเป็นเกล็ดขนมปังแบบเล็กนะ
แบบละเอียดปะ
แบบละเอียดแบบละเอียดมาก
อุ้ยดูดี กระทะเราน่าจะร้อนละ
นี่ครับผมกระทะ
อู้แต่เนื้อชิ้นหนามากอะเขาว่ามันอาจจะหนาไปอะ
น่าจะเกิน2 เซนติเมตรอะ
แต่ไม่เป็นไรทุกคน
หนาไปหรอ
เอาไปเลย ปกติเขาจะแบบ1 เซนป่ะสเต็ก
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยทำกินอย่างเดียว โอเค
เอาอย่าง
โอ้
น่าจะติดแล้วแหละ
ต่อไปเราก็จะทำการทอดนะครับผม ทำการทอดเลยเหรอ
ทอดเลย
ตะหลิวอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเหล็กคีบไหมหรือเอาตะหลิวเหรอ
เหล็กคีบเหล็กคีบ
เออ yes
นี่นะครับ ผมทำกับข้าวไม่เป็นนะบอกก่อนนะ
เอาไฟลงอีกหน่อยเดี๋ยวไหม้
ไฟลงอีก ทอดไฟอ่อน
ใช่
120
ใช่เดี๋ยวเก็บขนมปังมันจะไหม้
โอเค120กลับทางไหม
กลับเลยก็ได้
กลับ
ลองเขี่ยๆขึ้นมาดูดิ มันเป็นไง สี
เหลืองอลามงามตา
ถ้าเหลืองแล้วเอาพริกเลย
เหลืองแล้วพริกเลยเหรอคือเนื้อเราจะไม่ทอดนานใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องน่าจะไม่ทอดนาน
เนี่ยได้ยัง ได้แล้วแหละ
ได้แล้วแหละพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลยเย้
ว้าว
อุ้ยหอมมาก น่ากิน หอม
แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่
และน่าจะไม่ใช่มีเดียมแร
ไม่ใช่มีเดียมแรแน่นอน วันนี้น่าจะได้แบบ เวลดัน โอเคต้องตัก อะไรมาลาดๆหน่อยปะ เนื้อ
ใช้ช้อนเนาะ เดี๋ยวนี้เราแอบไว้ตรงนี้ก่อน
เหรอราดเนื้อด้านบนเหรอต้องทำเหรอ มันจะไม่อมน้ำมันเหรอ
ไม่อมหรอ
พอยัง
เอาสิ
ฝั่งนี้ไม่กว่า
เอาเลยเอาเลย
เอาอีกหน่อยไหม
โอ้ระวัง
แค่นี้เหรอ
ได้นี่แหละ
พอเลยเหรอ
พอละ
พอแล้ว
เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับ
นี่ครับ
โอ้
ให้ดูใกล้ๆนี่ ยังไง สุดๆลืมอะไร
เมื่อกี้ลืม จริงๆอ่ะเราต้องผสมพาเมซานลงไปในแป้ง
เพื่อ
ให้ได้กลิ่น
ให้
พาเมซานเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นชีส
อันนี้ไงโรย
เดี๋ยวเราโรยไปเลย
แล้วทอดใหม่
ไม่ต้องทอดใหม่เดี๋ยวเราโรยแล้วเราก็เอาชีสวางแล้วเราก็อบเลย
เหรอ โอเค
เราผิดสูตรนิดนึงเอาตรงนี้ก็ได้
นี่ครับ สิ่งที่เรา ลืมเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือตอนทอดเนี่ยก็คือจะ มันต้องผสมเขาเรียกอะไรนะ
พาเมซานชีส
พาเมซานชีสไปด้วยเพื่อให้มันได้กลิ่นหอม แต่เราเอามาใส่หลังทอด
ใช
แล้วค่อยจะเอาไปอบ
่ ใช่
นี่สีสันตอนนี้นะครับผม
แปลก
แปลก <laughs> แล้วคือดูจะโอ้โห จะอมไปไหนน้ำมัน
อ๋อเดี๋ยวเราเอาไปอบอีกแสดงว่าเราไม่ต้องทอดนานถูกแล้ว
อันนี้ก็พูดง่ายๆก็คืออันนี้ทอดเพื่อให้แป้งมันติด
ใช่
จริงๆเราควรจะพักเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงป่ะ
เขาก็ว่างั้นแหละแต่เราไม่มีตะแกรงพักไง
โอเคมันก็จะฉ่ำๆอย่างนี้นะผมไม่เป็นไรนะ
แล้วเราก็จะ
นานๆที
นานๆที
กูคงไม่ทำกินบ่อยๆแน่นอนนะพูดเลย
อ่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่า ให้วาง เนื้อทอดบนถาดอบ
วางเนื้อทอดบนถาดอบ
แต่จริงๆก็คืออันนี้ถาดอบของเรา
เราใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะครับผม
ใช่
แอร์ไฟขั้นตอนที่2ก็คือเอาเนื้อที่ทอดไปอบ
ใช่ นี่เราจะใส่แฮมโปะแฮมแล้วก็ ราดซอสมะเขือเทศแล้วก็โรยมอสซาเรลล่าชีสชีสยืด
โปะแฮมราดซอสมะเขือเทศมอสซาเรลล่าเบอร์ซี่และโพเซ่ชีสยืดโอเค
มอสซาเรลล่าชีส เฮ้ยนี่ไงเราสะเด็ดน้ำมันได้นิดนึงอยู่นะ เพราะว่านี้มันเป็นตะแกรงไง
อ๋อนี่นะครับผม
นี่ หม้อ air fry อ่ะ
โอเค ก็คือทอดให้แป้งให้เกล็ดขนมปังมันแบบกรอบๆนิดนึง
ใช่
เพื่อความกรุบกรอบ
ใช่ ยังไงคุณพี่เอาเลยไหม
เอาเลยดิขั้นตอนต่อไป เตรียมอบนะ เตรียมเอา มิลาเนซ่า นาโปลิตาโน
ตาหน้า
ใช่เหรอ นาโปลิตาน่าเหรอ
ใช่
โอเค
เขาบอกให้ใส่แฮมหนึ่งแผ่นแต่เราจะใส่สองเพราะเนื้อเราชิ้นใหญ่
เนื้อชิ้นใหญ่มาก ใส่ไปครับ
ปึ๊บ
ด้านบนเหรอด้านล่างไม่ใช่ประกบเหรอ
แล้วก็ ไม่ได้ประกบ
โอเค
แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ห้อหนึ่งโอ้โหเห็นขนาดนี้ไม่ต้องยี่ห้อหนึ่งแล้วล่ะ บีไป
แต่ว่า
โอ้โห นี่นะครับ รสชาติมันก็จะคงจะไม่ค่อยต่างจากพิซซ่าไหม
พิซซ่าเนื้อ พิซซ่าที่แป้งเป็นแฮมเอ้ยเป็นสเต็กดิ
แฮม เป็นสเต็ก
ใช่
ประมาณนั้น
โอ้
มีชีสมีอะไรเครื่องเทศอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย คืออาหารก็คงจะไม่ได้แบบต่างกัน นะหรือไม่ก็ เราก็ทำไม่เป็น แต่นี่คือเรามันมีสูตรนะมันมีสูตรในเว็บgo.com
ใช่
นะครับผมเขาได้บอกไว้ว่านี่คือเมนูไอ้ favorite menu ของลิโอเนลเมสซี่นะ
เอาเยอะๆเลยไหม
เอาพอดีพอดี
อ๋อ
พอดี
พอดีเราไม่เท่ากันนะ
ทุกคนก็ลองคอมเมนต์ดูหน่อยนะว่าเคยกินเมนูนี้หรือเปล่าหรือว่ารู้จักเมนูนี้หรือเปล่าและ ดูจบคลิปแล้วมันทำอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> คือนี่เราก็ดูวิธีการขั้นตอนวัตถุดิบแล้วเราก็เอามาทำเลยนะ
เออเผื่อที่บ้านใครชอบกินอาหารอิตาเลียน เขาจะรู้วิธีทำ
ใช่นี่เราก็ทำไปนะครับผม สรรหาเรียกสรรหาทำ โอเค
เอาจริงไม่เคยกินเลยอ่ะ
อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเนื้ออบนะครับผมเอาเนื้อที่ทอดนะแล้วก็มาวางแล้วก็เอาแฮมมาโปะโรยซอสมะเขือเทศสุดท้ายก็ชีสนะครับผม
พร้อมแล้ว จริง
ที่เหลือก็คือเอาไปอบแล้วก็เสร็จเลยเหรอ
ใช่ จริงๆถ้าเรามีเตาอบอ่ะเขาจะเรียกว่าเราอบไฟบนก็คืออบให้ชีสละลายแต่ว่าเราไม่มีเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ใช้ไฟ200เลยแล้วกัน
นี่นะ
สัก3 นาทีชีสก็น่าจะ ละลายแล้ว
อันนี้ก็คือเป้าหมายในการอบนี่คืออบให้ชีสละลาย
คิดว่า ใช่ วะ
ก็คือถ้าชีสละลายก็คือเสร็จ
ใช่
เมนูนี้ เนื้อเนี่ยคือมันกินแบบแรได้ ดิบๆได้หน่อย เอาไปแล นะสำหรับความหล่อครับ
สำหรับความเปรี้ยว
สำหรับความหล่อ หล่อจริงเลยเชียร์รออบให้ชีสละลายนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ชายละลี ชีสละลายถูกแล้วนะครับผมชีสละลายแล้วเนี่ย หน้าตาของ มิลาเนซ่านาโปลิตาน่าเนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ
แต่ทำง่ายเนาะ
ไม่นะ ถ้าคนเดียวไม่ทำอ่ะ ไม่ทำกิน
ง่ายแต่ว่า เขาเรียกว่า
ไข่เจียวง่ายกว่า ไข่เจียวหมูสับไม่ใส่หมูสับด้วยยี่เกียจสับ ไข่เจียวไข่ต้มคุณแม่ง่ายสุด
คือเครื่องมันน้อยนึกออกไหมเวลา
ไม่เน้นผลลัพธ์ด้วยผลลัพธ์แบบสุ่ม เป็นไข่สุ่ม
เค เครู้เรื่อง
นะ เดี๋ยวมาเจอกันตอน <laughs> มิลาเนซ่านาโปลิตาน่าเสร็จนะครับผม
อีก 3 นาที
3 นาทีเจอกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็อบเสร็จไปที่เรียบร้อยใช้เวลาทั้งหมด
5 นาที
5 นาทีให้ไอ้อะไรนะ พาร์เมซานชีส
ใช่มอสซาเรลล่าชีสมัน
มอสซาเรลล่าชีสมัน
สุก
เป็นสักอย่าง something นะครับผมแล้วก็นี่ หู ดูไม่ยืดอะดูกรอบ <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
อะไรเราเอาออกมาดูนะครับผมแต่ในที่สุดครับ
เดี๋ยวเราลอง
ชามิลามิ
ว้า
<laughs> กูจำชื่อไม่ได้
โอ้โอ้
มิลาเนซ่านาโปลีตาน่านะครับโอ้โหชีสยืดนะ
อุ้ยยืดอยู่นะ
โอ้ ได้มาเป็นจานแล้วครับผม เอาละครับหลังจากนี้เราจะมาลองผ่ากันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เอาเลยเอาเลยชีสยืดยืด
หอมอ่ะ
หอมใช่ไหม
ใช่อุ้ยเนื้อนุ่มมาก
เหรอ แล้วด้านในเนื้อเป็นยังไงอ่ะ อุ๊ย ไม่สุก <laughs>
ไม่สุก
มันเป็นเนื้อ มันกินได้ไหมเนี่ย มันก็
เนี่ย
แร
แร
เลย
แรเลย
แรมาก
อบเพิ่มมะ
อบเพิ่มเหรอ คิดว่าไม่เป็นไรนะ ซอยจุก็กินมาแล้ว ลองปาดกินดูสักชิ้น
ได้
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลองชิมดูนะครับผม อาหารที่ลูเนลเมสซี่ชอบ
เนื้อนุ่มมากเพราะว่า
ไม่สุก
ไม่สุก นี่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 ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
นี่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 ดูนะครับผมนี่ มีเดียมแร
ตรงไหน
ตรงไหน
เพิ่มไหม
ถ้ามีแจ่วนี่ซอยจุบ้างเลย ลองกินทั้งคำดูนะครับผม
เป็นไง
มันก็เป็น สเต็กเนื้อ แรนิดนึง แต่ มันจะเป็นสเต็กเนื้อที่เรา ด้วยความที่มันชุบเกล็ดขนมปังอ่ะมันก็ได้ feel แบบ ทอดๆนิดนึง
อืม
กรอบๆด้านนอก แล้วก็เป็นชีส
ว้า
ก็คือทุกอย่างที่ใส่ไปก็คือมันจะ แต่มันก็คล้ายๆพิซซ่า
หรอ
จะเป็นเนื้อ
อืม
ใช่ไหม
อืม แต่ก็ไม่เหนียว
มัน ไม่เหนียวไม่เหนียว มันก็คือรสชาติของทุกอย่างที่เราใส่ไปอ่ะ และมันก็เข้ากันนะ
อืม
มันก็เข้ากัน ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีไม่เคยกินไม่เคยทำนะครับผม เดี๋ยวลองส่วนตรงที่
เนี่ยเราลองใกล้ๆขอบ
แต่นุ่มนะ
นุ่มมาก
นี่ดูเนื้อ ฉ่ำๆคือมันก็ไม่เชิงดิบอะแต่ว่าตรงกลางมันจะดิบอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะมันหนา
ต รงกลางมันดิบแต่ว่าตรงขอบด้านข้างเนี่ยคือมันใกล้สุกแล้วนะครับผม อีกทีหนึ่ง อร่อย
ใช่อร่อย เลิศ
คำเมื่อคืนนี้ไม่ถูกแฮม
อ๋อคำแรกเหรอไม่มีแฮมติดไปเหรอ
คำนี้มีแฮมมีชีส แล้วบวกกับเนื้อสเต็กที่มันแบบนุ่มๆเพราะมันไม่สุกเนี่ย <laughs> มันก็ อร่อยดีนะ ดี
อืม
แต่ก็ ไม่รู้สิคือไม่รู้ว่ารสชาติจริงๆของเมนูนี้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าถ้ารสชาติของเมนูนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ ก็คือกินได้
ค่ะ
แต่ผมก็ยังเชื่อว่าอาหารไทยแม่งเด็ด อาหารไทยยังแบบว่าคืออันนี้มันก็แบบชีสอ่ะมันชีสมันเนื้อมันสเต็ก
อืม
อาหารไทยมันครบรสไง ก็
อันนี้ก็จะนัวๆเค็ม
ใช่มีเปรี้ยวๆซอสมะเขือเทศนิดนึง
ๆใช่ แต่อร่อยนะอร่อยอร่อยกว่าที่คิดไว้
อร่อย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  อร่อยกว่าที่คิดไว้ใช่ นี่ครับใส่ชีส นี่
เดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มมาให้
สเต็กเนื้อ มันคือสเต็กเนื้อทอด สเต็กเนื้อชุบ
สเต็กอบชีส
สเต็กเนื้อชุบแป้งทอดเอ้ยไม่ใช่สเต็กเนื้อชุบเกล็ดขนมปังทอด แล้วก็ด้านบนมีแฮมกับชีส
ดูดีนะทำง่ายด้วย
ก็เหมือนกับเป็นเมนูแถวบ้านเขาอะ
ใช
มันดูทำง่ายนะเอาจริง
่ ใช่ใช่ใช่
มันดูทำง่ายนะมันแค่
ขั้นตอนไม่เยอะอะ
เฮ้ยอร่อยกินไปกินมาแล้วอร่อยปะ แค่เอาเนื้อชุบไข่ชุบขนมปังทอด แล้วก็เอาแฮมมาโปะ โรยซอสมะเขือเทศซึ่งซอสมะเขือเทศแม่งเป็นเบสที่เด็กน้อยทุกคนแม่งชอบอะ
จริง
แล้วก็ชีสมาใส่เข้าไปอบอะ นึกภาพออกเลยว่าคุณแม่ของลิโอเนลเมสซี่เนี่ยทำให้กินแล้วแบบ เป็น feel แบบอยู่บ้านนะ
อืม อาหารพื้นบ้านบ้านเขา
หาเพื่อนบ้านเขาถ้าเป็นบ้านเราก็ส้มตำ ถ้าเป็นเนี่ยก็เนี่ยถ้าเมนูแม่ผมก็ไข่ต้มอ่ะ <laughs> ไข่ต้มสุ่มไข่สุ่ม
โคตรเข้ากันใช่ไหม
โค้กไม่โคตรอร่อย มันกินกับไอ้อะไรของอะไรนี่
ปิดไว้ น้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งโคตรอร่อย
มันก็จะ feel มันก็ feel คล้ายๆแบบไออาหารอิตา
อิตาเลียน
เลียนนะ แต่เป็นอะไรที่แปลกแปลกใหม่ดี แต่มันก็ไม่เชิงแปลกใหม่ขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่า ปกติชีสเราก็เคยกิน แฮมก็เคยกินเกล็ดขนมปังนู่นนี่นั่นชุบก็เคยกินแต่อันนี้ยังไม่เคยเอามากินแบบอยู่บนจานเดียวกันนะ
อืมอืม
บนเมนูเดียวกันนะครับ
ปกติก็จะเป็นสเต็กเนื้อเขาก็จะแค่แบบเกลือพริกไทยย่างไง เออ
ก็อร่อยนะ
แต่น่าจะอร่อยจริงแหละเพราะกินไม่หยุดเลย <laughs> จะหมดแล้วชิ้นหนึ่ง
อร่อยนะครับผม อย่างน้อยเราก็ได้ลิ้มรสนะ ว่า เมนูที่ The GOAT Greatest of all time ในวงการฟุตบอลเนี่ย ชอบกินมันเป็นยังไงนะครับผม
อืม
ถึง เมื่อประมาณสัก15 ปีที่แล้ว ที่เมสซี่มาไทยผมไม่ได้ไปดู นะ
เพราะว่า
เพราะว่ากูอยากได้ iPad ก็เลยบอกให้พ่อแม่ซื้อ iPad ไม่
ยอมไม่ไปดูเมสซี่
ยอมไม่ไปดูเมสซี่ มาถึงตอนนี้โคตรเสียดาย นะ อย่างน้อยถึง โตมาจนอายุ20กว่าขนาดนี้
อืม
ก็ไม่เคยเห็นเมสซี่แต่ก็ได้กินอาหารเมนูเดียวกับที่เมสซี่ชอบก็รู้สึกฟินไปอีกแบบ ตามนั้นนะครับผมแล้วมีโอกาสก็อยากจะไปเจอเมสซี่สักครั้ง อยากหรือเปล่าถ้าอยากให้ผมบินไปดูเมสซี่นะครับผม โอนเงินมานะ เท่าไหร่ดี <laughs> หยอกหยอกหยอก
ซื้อทัวร์ให้ผม
รออินเตอร์ไมอามี่มาแถวเอเชียเราบินไปดูนะครับผม โอเค และนี่ก็คือ
เออเอามีดออก
มิลาเนซ่านาโปลิตาน่านะเมนูที่ลิโอเนลเมสซี่
นี่แหละ
the greatest of all time ชอบนะครับผม
ชื่นชอบ
อร่อยมากนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอ้ย คลิปหน้าอยากดูเมนูใคร
เมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วปิดหยอกนะครับผม เมนูหน้า คลิปหน้าอยากดูเมนูของใครลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะไปลองหาข้อมูลดู นะครับผมเมนูที่นักฟุตบอลชอบกินนะฮะ
อู้
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ